ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่าย ของน้องลูกแก้วผ่าปัง วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิกเกอิรอบบ่ายวิ่งรูดเก้ากับสอง ฝันเก้า เจาะเก้าสอง เก้าแปด แปดสอง ชุดสามตัว แปดเก้าสอง แนวทางหุ้นเกาหลีวิ่งรูดสองกับสาม ฟันสอง เจาะสองสาม สองหนึ่ง หนึ่งสาม ชุดสามตัว หนึ่งสองสาม แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูดแปดกับเก้า ฟันแปด เจาะแปดเก้า แปดสอง สองเก้า ชุดสามตัว สองแปดเก้า แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูดสามกับสี่ ฟันสาม เจาะสามสี่ สามสอง สองสี่ ชุดสามตัว สองสามสี่ แนวทางหุ้นสิงคโปร์วิ่งรูดสองกับเจ็ด ฟันสอง เจาะสองเจ็ด สองแปด เจ็ดแปด ชุดสามตัว แปดสองเจ็ด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว พาปัง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ